สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงรายละเอียดกันในประลองท้าชะตาบทที่ สี่ นะครับ รับคำท้าประลอง
ค่ะ บทนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เป็นการเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าเลย ระหว่างหยกผ่องอำไพกับนิกายจิตวิญญาณ
ครับผม โดยมีตัวละครหลักๆ ก็คืออี้เทียนหยุนกับท่านประมุขฉีเสวียนหยุน เป็นศูนย์กลางของเรื่องตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ เปิดเรื่องมานี่คือบรรยากาศมาคูมาก เอ่อ ท่านประมุขฉีเสวยหยุนเนี่ย ยืนหยัดเลยปกป้องอีเทียนหยุนเต็มที่
ครับ ดูไม่ยอมเลย
ไม่ยอมให้เจ้าห้วนหลงจากนิกายจิตวิญญาณ มาพูดกล่าวหาอีเทียนหยุนง่าย ๆนะคะ ทั้งเรื่องที่ว่าไปทำร้ายศิษย์เขา
อือหือ แล้วก็มีเรื่องนั้นด้วย เรื่องโอสถโลหิตมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ดูเหมือนแบบกุเรื่องขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ใช่ดูเหมือนแต่งเรื่องมาเลยค่ะ แล้วการเผชิญหน้าครั้งนี้ เอ่อ ท่านประมุขฉีเสวยหยุนก็คือแสดงออกชัดเจนมาก
ครับ ถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ถึงกับตบหน้าเจ้าหัวหลงเลยนะ เป็นการแสดงจุดยืนว่าแบบ เฮ้ย ฉันเชื่อมั่นในตัวคนของฉันนะ อีเทียนหยุนเนี่ย
แล้วก็พร้อมจะสู้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พร้อมบวกมาก ถ้ายังจะมาหาเรื่องกันอีก
แต่ในขณะเดียวกันก็มีมุมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เรื่องความกังวลของฉีเสี่ยหยุน
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือแม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งดุดันนะคะ แต่ในใจลึกๆ เนี่ย เธอกังวลมาก
กังวลเรื่องอี้เทียนหยุนใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะรู้ว่าสภาพร่างกายของอี้เทียนหยุนเนี่ยคือเอ่ออ่อนแอมาก การประลองนี่มันเสี่ยง อาจจะถึงตายได้เลย หรือไม่ก็พิการ
เข้าใจเลยครับ ส่วนทางอี้เทียนหยุนเองล่ะครับ ตอนนั้นเขารู้สึกยังไง
อี้เทียนหยุนนี่ก็มีความรู้สึกซับซ้อนเหมือนกันค่ะ คือเขารู้สึกเอ่ออับอายนะ ที่ต้องให้ผู้หญิงมาปกป้อง
ครับ ในโลกยุทธภพเรื่องศักดิ์ศรีมันสำคัญ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบเขารับไม่ได้ ด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจก้าวออกมาเลย
ประกาศรับคำท้าเองเลย
ประกาศรับคำท้าด้วยตัวเองเลย ในนามของหยกผ่องอำไพแสดงความกล้าหาญไม่กลัวตาย
โห แล้วจังหวะนั้นเองสินะครับ ที่มีเรื่องสำคัญเกิดขึ้น
ใช่แล้วค่ะ จังหวะนั้นเป๊ะๆเลยคืออยู่ๆระบบในใจของอี้เทียนหยุนก็ปรากฏขึ้นมา
ระบบมาแล้ว
มาแล้วค่ะ พร้อมกับมอบภารกิจใหม่ให้เลยคือ ต้องไปเอาชนะศิษย์ของนิกายจิตวิญญาณในการประลองครั้งนี้ให้ได้
แล้วรางวัลล่ะครับ มีบอกไหม
มีค่ะรางวัลนี่คือค่าประสบการณ์ หมื่น หน่วย ทองคำอีก ร้อย แล้วก็ได้เกราะศักดิ์สิทธิ์ระดับสามัญค่ะ
อ๋อ มีการพูดถึงระดับไอเทมด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีตั้งแต่สามัญ วิญญาณ ศักดิ์สิทธิ์ มรดก แล้วก็สิ่งประดิษฐ์
ใช่ค่ะ เกราะที่ได้มานี่ก็คือระดับเริ่มต้นสุดเลย ระดับสามัญ common
ครับผม พออี้เทียนหยุนประกาศรับคำท้าปุ๊บ สถานการณ์เป็นไงต่อครับ
ก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ ทางเจ้าหัวหลงเนี่ยดูพอใจมากที่อี้เทียนหยุนรับคำท้า
ได้สมใจว่างั้น
ใช่ค่ะ ส่วนฟางหยุนพี่ชายของศิษย์ที่โดนทำร้าย อันนี้คือแค้นฝังหุ่นเลย แสดงความอาฆาตชัดเจนมาก
อือหือ
แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจนะคะ คือปฏิกิริยาของศิษย์หญิงบางคนในหยกผ่องอำไพเองเนี่ย เริ่มมองอี้เทียนหยุนเปลี่ยนไป
มองในแง่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ เริ่มมองว่า เออ เขาก็กล้าหาญดีนะ อะไรแบบนี้
แล้วท่านประมุขฉีซุยหยุนล่ะครับ ตอนแรกดูตกใจ แต่สุดท้ายก็ยอม
ตอนแรกก็ตกใจค่ะ แต่พอเห็นแววตาของอี้เทียนหยุนที่แบบแน่วแน่มาก ไม่กลัวตายจริง ๆ เธอก็เลยเอ่อจำใจต้องยอมรับการตัดสินใจนั้นไป
ครับผม จาหัวหลงก็เลยกำหนดวันประลองเลย
ไม่รอช้าเลยค่ะกำหนดเลยอีกครึ่งเดือนเจอกัน แล้วก็ย้ำชัดเจนว่าเป็นการประลองตัดสินชีวิตนะ ตายคือเรื่องปกติ
โหดมาก
ค่ะ ก่อนไปอีเทนหยุนก็ยังย้ำเงื่อนไขอีกนะ ว่าไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนิกายจิตวิญญาณต้องเลิกยุ่งกับหยกผ่องอำไพ
แล้วฟางหยุนคนที่แค้นแค้นนั่นแหละครับทำหน้ายังไงตอนไป
โอ้โห ฟางหยุนนี่คือ จองอีเทียนหยุนตาเขม็งเลยค่ะ แววตานี่แค้นสุดๆ ก่อนจะเดินตามพวกเจ้าหัวหลงไป
ครับ แล้วบรรยากาศหลังจากนั้นในสำนักล่ะครับ คนอื่นๆว่าไง
ส่วนใหญ่ก็เอ่อไม่เชื่อมั่นในตัวอี้เทียนหยุดเลยค่ะ คือทุกคนรู้ว่าเขาอ่อนแอ ทั้งร่างกาย ทั้งพลังปราณโลหิต แทบไม่มีใครคิดว่าจะชนะได้
แต่ตัวอี้เทียนหยุนเอง
จนกระทั่งฉีเสวี่ยหยุน สั่งให้คนอื่นแยกย้ายไป แล้วก็เรียกอี้เทียนหยุนมาคุยส่วนตัว
ครับ บทสนทนาส่วนตัวนี่น่าสนใจเลย
ใช่ค่ะ มันเผยให้เห็นความห่วงใยจริง ๆ ของฉีเสวี่ยหยุนเลย เธอบอกเขาว่าไม่ต้องฝืนนะ เอาชีวิตรอดไว้ก่อนสำคัญที่สุด
แล้วอี้เทียนหยุนตอบว่าไงครับ
เขาก็ถามกลับตรงๆเลยค่ะว่าท่านป้าเชื่อมั่นในตัวข้าหรือไม่
โอ้ถามตรงเลย
ตรงมากค่ะ ซึ่งฉีเสวี่ยหยุนก็ตอบว่าเชื่อนะ แต่ก็ยังอดห่วงเรื่องร่างกายเขาไม่ได้อยู่ดี
ครับผม ซึ่งอี้เทียนหยุนก็
เขาก็ยืนยันคำเดิมค่ะ บอกว่าต้องชนะให้ได้ ไม่อยากให้ท่านป้าต้องมาโดนตำหนิ หรือต้องมาเสียใจเพราะเขาอีกแล้ว
มีพูดเล่นเรื่องอายุกันนิดหน่อยด้วยนี่ครับ
ใช่ใช่มีเซลล์กันนิดหน่อยว่าอายุจริง ๆ ก็ไม่ได้ห่างกันมากนัก ก่อนที่อี้เทียนหยุนจะขอตัวกลับห้องไปเอ่อตั้งสติแล้วก็ดูเรื่องระบบ Crazy Leveling System ของเขานะคะ
ครับผม ก็คือบทนี้ทิ้งท้ายไว้แบบน่าติดตามมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คืออี้เทียนหยุนที่ใครๆก็มองว่าอ่อนแอสุดเนี่ย ดันต้องมารับศึกหนักเดิมพันด้วยชีวิตแล้วก็ศักดิ์ศรีของสำนักเลย
นั่นสินะครับ ก็น่าคิดต่อไปว่าเอ่อด้วยแรงผลักดันจากศักดิ์ศรี ความต้องการพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ไหนจะมีระบบนั่นอีก
ค่ะ ระบบ Crazy Leveling System ที่เพิ่งโผล่มา
ครับ เขาจะใช้มันพลิกสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นรองมาก ๆ นี้ได้อย่างไง ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ